สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนนะคะ ของกระบวนการเชิงกลยุทธ์ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเสนอแผนการจัดการเชิงธุรกิจของธุรกิจตกปลานะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวที่มีความน่าสนใจค่ะ ค่ะ มาถึง บทนำนะคะ ก็คือบทนำหรือธุรกิจหรือที่มาของธุรกิจค่ะ กิจการนี้นะคะ เริ่มต้นจากรุ่นพ่อที่ทำอาชีพเปิดเลี้ยงปลากระพงส่งขายให้ตลาดนะคะ เจอปัญหาตกต่ำแบบราคาตกต่ำ รายได้ไม่มั่นคง แล้วครอบครัวจึงตัดสินใจนะคะ ที่จะเปลี่ยนโมเดลธุรกิจค่ะ จากการเลี้ยงเพื่อขายส่งมาเป็น เปิดบ่อเพื่อให้ลูกค้าทั่วไปเนี่ยมาตกปลามาทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ สถานะปัจจุบันของกิจการนะคะ คือปัจจุบันเปิด 4 บ่อค่ะ มีจุดเด่นคือตกแบบบุฟเฟ่ต์ตกได้ก็เอาไปหมดเลยค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ได้รวมปีละ 6 ล้านบาทค่ะ และมียอดกำไรสุทธิสูงถึง 15-35% ต่อปีค่ะ ค่ะ มาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมกันนะคะ สภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ โอกาสเราเห็นเทรนด์คนเมืองชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ กฎหมายและนโยบายรัฐเนี่ยก็สนับสนุนการท่องเที่ยวในชุมชนด้วยค่ะ อุปสรรคนะคะ ราคาอาหารปลาและต้นทุนสูงขึ้น รวมถึงคู่แข่งทางอ้อมเยอะมาก เช่น ฟิตเนสหรือคาเฟ่ค่ะ สภาพแวดล้อมภายในนะคะ จุดแข็งค่ะ เราวิเคราะห์ ผ่าน value นะคะ พบว่าจุดแข็งที่สุดคือ inbound logistics ค่ะ เพราะเรามีบ่อเลี้ยงลูกปลาเองหมุนเวียนปลาได้ตลอดไม่ขาดแคลนค่ะ ในด้าน service นะคะ ที่มีความเป็นกันเองแบบครอบครัว ซึ่งจากการวิเคราะห์ VRIO นะคะ ถือเป็นความได้เปรียบนะคะ ที่ยั่งยืนของกิจการค่ะ จุดอ่อนนะคะ การตลาดยังพึ่งพาการบอกต่อขาดการทำ online marketing ค่ะ อย่างจริง แบบอย่างจริงจังเลยนะคะ และสร้าง ความสะดวกสบายไม่ครบครันค่ะ เครื่องมือวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์นะคะ เชื่อมโยงข้อมูลนะคะ คือ EFE Matrix นะคะ หรือภายนอกค่ะ คือได้คะแนน 3.2 นะคะ ถือว่าโอกาสรับมือ มีโอกาสได้มากค่ะ แล้วก็ CPM นะคะ เทียบคู่แข่งแล้ว คะแนนของเรานะคะอยู่ที่ 3.335 ซึ่งชนะคู่แข่งในพื้นที่ทางตรงและทางอ้อมได้ค่ะ ค่ะ เมื่อดู BCG Matrix นะคะ ธุรกิจเราจัดอยู่ในกลุ่มดาวรุ่งค่ะ คือมีส่วนแบ่งตลาดสูงในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตค่ะ ธุรกิจมีความพร้อมสูงที่จะขยายตัวค่ะ ค่ะ ทิศทางและเป้าหมายขององค์กรนะคะ วิสัยทัศน์นะคะ เราจึงกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อน แล้วก็ตกปลาชุมชนที่ยั่งยืนค่ะ สร้างความสุขให้ลูกค้าและชุมชนค่ะ พันธกิจนะคะ มุ่งให้บริการที่มีคุณภาพค่ะ ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โกของเรานะคะ เพิ่มลูกค้าใหม่ 20% ภายใน 1 ปีค่ะ สร้างโซนอาหารและร้านค้า เป็นแหล่งท่องเที่ยวต้นแบบในระยะยาวค่ะ การกำหนดกลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์ระดับองค์กร ผลของ IE Matrix นะคะ เราเลือกใช้กลยุทธ์การเติบโตแบบมุ่งเน้นความเชี่ยวชาญค่ะ รุกตลาดออนไลน์ หาลูกค้ากลุ่มใหม่ค่ะ Product Development นะคะ เพิ่มบริการทำปลาและร้านอาหารค่ะ กลยุทธ์ระดับหน้าที่นะคะ การตลาด STP เจาะจงกลุ่มเป้าหมายนะคะ คือกลุ่มครอบครัวค่ะ แล้วก็กิจกรรมยามว่างนะคะ วางตำแหน่ง positioning นะคะ เป็นบ่อตกปลาวิถีชุมชนอบอุ่นเหมือนบ้านค่ะ 4P นะคะ ราคาเข้าถึงง่ายค่ะ รวมค่าคันเบ็ดเอาอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 200 บาท จัดโปรมา 3 จ่ายมา 4 จ่าย 3 ค่ะ และเน้นช่องทางออนไลน์ to Office Line ค่ะ หรือจองผ่านเพจนะคะ ปฏิบัติการนะคะ ใช้มาตรฐาน GAP คัดเลือกอาหารปลา และกำหนดรอบปล่อยปลาที่ชัดเจนทุกวันศุกร์เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่ามาแล้วได้ปลาแน่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การนำเสนอกลยุทธ์ค่ะ อ๋อ ขออภัยค่ะ การนำกลยุทธ์ไปปฏิบัตินะคะ แผนปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลจริงนะคะ เราตั้งไว้ระยะสั้นค่ะ 6 เดือนนะคะ เดือนแรกนะคะ ปรับภูมิทัศน์สร้างจุดเช็คอิน งบ 50,000 บาทค่ะ เดือนที่ 2 นะคะ อันนี้มีเพจ Facebook อยู่แล้วค่ะ และเราจะยิง ad เจาะกลุ่มท้องถิ่นค่ะ งบ 5,000 บาทต่อเดือนค่ะ ค่ะ เดือนที่ 3 นะคะ ติด Wi-Fi กล้องวงจรปิด และอบรมพนักงานเรื่อง Service Mind ค่ะ ค่ะ ต่อไปเดือนที่ 4 และถึงเดือนที่ 6 นะคะ เปิดโซนร้านอาหาร เปิดโซนอาหารเล็กๆนะคะ จัดกิจกรรมแข่งตกปลาFamily Cup อะไรอย่างนี้นะคะ คือจะมุ่งเน้นไปทางแบบมีกิจกรรมเพิ่มเติมของกลยุทธ์ที่จะปฏิบัติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การสรุปนะคะ การประเมินและผลสรุปค่ะ เราวัดเป็น4ด้านความสำเร็จ4ด้านนะคะ การเงินค่ะ รายได้ต้องโต 10%ต่อปี กำไรสุทธิรักษาไว้ที่ 20-30%ค่ะ ค่ะ ลูกค้านะคะ ความพึงพอใจต้องมากกว่า 4.5 และลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น 20%ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ กระบวนการอาหารออกไวไม่เกิน 15 นาที และอัตราการรอดของปลา 95% ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การเรียนรู้นะคะ พนักงานผ่านรอบอบรม 100%และอัตราการลาออก 0%ค่ะ ค่ะ บทสรุปนะคะ ทั้งหมดนี้คือแผนกลยุทธ์นะคะ ที่เปลี่ยนครอบครัวธรรมดานะคะ เป็นสตาร์นะคะ ที่ยั่งยืนและเติบโตมั่นคงตามวิสัยทัศน์ที่วางไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ